ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววิชบาลาติปนะคะ ชื่อเล่นครูมิ้นค่ะ จบการศึกษามาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะคะ เอกวิชาชีววิทยาค่ะ ปัจจุบันอายุ 27 ปีค่ะ ดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนวัดปลวกเกตค่ะ ค่ะ ปัจจุบันนะคะก็รับผิดชอบสอนในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ในส่วนของรายวิชาวิทยาศาสตร์ที่ดิฉันได้รับผิดชอบสอนนะคะ ก็จะเน้นเกี่ยวกับการเรียนรู้ที่ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง โดยจะใช้เทคนิคการสอนแบบ 5E ในส่วนของวิชาวิทยาศาสตร์ ร่วมกับการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ค่ะ ค่ะ ในส่วนของการจัดการเรียนการสอนแบบเทคนิค 5E นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 5 ขั้นด้วยกัน ขั้นที่ 1 ก็คือจะเป็นการสร้างความสนใจให้กับนักเรียนนะคะ โดยขั้นนี้เราก็อาจจะดึงเนื้อหาที่เด็กได้คุ้นเคยคุ้นชินหรือว่าผ่านตามาบ้างแล้วมาใช้นำสู่บทเรียนก่อน อย่างเช่น การใช้คำถามถามนักเรียนว่าเคยเห็นแบบนี้ไหม เคยเจอแบบนี้ไหม เคยได้ยินแบบนี้หรือไม่ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ขั้นที่2นะคะก็จะเป็นการสำรวจและค้นหานะคะ ในขั้นนี้นะคะ การจัดการเรียนการสอนก็จะเน้นให้นักเรียนได้ลงมือการค้นหาคำตอบจากกิจกรรมสั้นๆ ในส่วนของเนื้อหาบทเรียนนะคะ อย่างเช่นวิทยาศาสตร์ป.6 เรื่อง ดาวจักรราศีนะคะ ในขั้นสร้างความสนใจก็จะเป็นวิดีโอให้เด็กได้ดูก่อนว่า ในดาวจักรราศีทั้ง 12 ราศีนั้นได้แก่อะไรบ้าง ซึ่งนักเรียนบางคนก็อาจจะเคยได้ยิน อาจจะเคยเห็น แต่สำหรับนักเรียนบางคนก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่เลย นักเรียนยังไม่รู้ ตรงนี้ก็จะช่วยให้นักเรียนได้ค้นหาด้วยตัวเอง แล้วก็ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนได้ค่ะ ในส่วนของขั้นที่3นะคะ ก็จะเป็นขั้นของการอธิบายและก็สรุปข้อมูลนะคะ ซึ่งในขั้นนี้นะคะ นักเรียนก็จะได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรม อาจจะเป็นใบงานกิจกรรมกลุ่มที่จะให้นักเรียนสร้างชิ้นงานขึ้นมา1ชิ้นนะคะ โดยจะให้นักเรียนร่วมกันศึกษาข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอ รูปภาพ หนังสือ หรือว่าเป็นสื่อการเรียนรู้ต่างๆนะคะ นักเรียนก็จะได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นว่า เอ๊ะ กลุ่มดาวอันนี้คือกลุ่มดาวอะไร มาจากจักรราศีไหน ได้แก่ผู้ที่เกิดในช่วงราศีอะไรบ้างเนี่ยค่ะ ซึ่งขั้นนี้นักเรียนก็จะได้รับความรู้ไปส่วนหนึ่ง แต่ว่า ในท้ายคาบนะคะ ครูกับนักเรียนก็จะต้องมีการมาร่วมกันสรุปบทเรียนอีกครั้ง ในส่วนของขั้นที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นขั้นการขยายความรู้นะคะ ถ้าเป็นใบงานหรือว่าชิ้นงานก็จะให้นักเรียนออกมานำเสนองานหน้าชั้นเรียนนะคะ แล้วก็อาจจะให้เพื่อนๆในห้องร่วมกันวิพากษ์นะคะว่ามีจุดเด่นอะไรบ้าง จุดที่ควรพัฒนาเป็นยังไงบ้าง การนำเสนอของเพื่อนหน้าชั้นเรียนเป็นไงบ้างเนื้อหาถูกต้องตามที่เราได้เรียนไปไหมอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่ถูกต้องควรจะแก้ไขยังไง แต่ละคนก็จะได้ช่วยกันเสนอความคิดค่ะ คือขั้นที่ 5 จะเป็นขั้นของการประเมินผลนะคะ ในส่วนนี้ค่ะก็อาจจะแบ่งการประเมินออกเป็น 2 แบบนะคะ ให้เพื่อนร่วมประเมินในชั้นเรียนเองว่า จากใบงานจะให้คะแนนของเพื่อนกี่คะแนนควรจะปรับปรุงส่วนไหนเนี่ยค่ะ และในส่วนของครูนะคะ ก็จะเป็นการประเมินผลจากการทำกิจกรรม ก็จะให้คะแนนว่านักเรียนให้ความร่วมมือกับการทำงานของเพื่อนมากน้อยเพียงใด แล้วก็ให้คะแนนจาก ใบงานหรือว่าชิ้นงานเป็นต้นค่ะ ค่ะถ้าดูจากผลนะคะ ก็ขออนุญาตแบ่งเป็นผลที่เป็นข้อดีแล้วก็เป็นข้อเสียก่อนนะคะ ถ้าเรามองในส่วนของข้อดีในการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ร่วมกับการสอนแบบ 5E นะคะ เด็กก็คือจะได้รับความสนุกสนานเป็นพื้นฐานก่อนเลยค่ะ เด็กจะสนุกสนานมีความสุข มีความอยากที่จะเรียนรู้อะค่ะ เหมือนกับว่าครูขอทำแบบนี้ต่อไปได้ไหมครูแล้วขั้นต่อไปทำอะไรต่อเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้บรรยากาศในชั้นเรียนดูน่าเรียนรู้มากยิ่งขึ้นนะคะในส่วนของข้อที่2นะคะที่เด็กจะได้ก็คือ เด็กจะได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริงด้วยตนเอง โดยเด็กแต่ละคนนะคะก็จะคิดไม่เหมือนกัน บางคนก็จะคิดเป็นลำดับขั้นในการแก้ปัญหาเพื่อที่จะหาคำตอบในส่วนของปัญหานั้นๆได้ค่ะ แต่ถ้ามองในส่วนของข้อเสียนะคะ ก็แน่นอนค่ะว่าถ้าจะสอนแบบ Active Learning กับ 5E ให้เด็กได้เข้าใจแบบเข้าใจเนื้อหาแก่นแท้ของบทเรียนนะคะ ก็จะต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนิดนึง โดยที่เด็กจะไม่สามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้ในทันที ก็จะต้องได้รับการ พูดคุยแลกเปลี่ยนกับเพื่อนได้รับการไกด์ไลน์จากครูก่อนว่า ควรจะทำยังไงก่อนเหมือนกับชี้ให้เขาเห็นเป็นขั้นๆไป
ความรักก็เหมือนมวลต้องใช้ใจคำนวณถึงจะได้มา